สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มนะคะก็ได้รับพัสดุนะคะมาจาก seiya-shop.com ค่ะ
Seiya Shop .com
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ
ค่ะ
อยากแกะมากเลย
โกโลยอง
ได้มาแล้วน้องฟิว
อะไรอะอะไรอะ
อุ้ยนี่มันสกุชี่
ฟัน
ฟันน้ำนม
ฟันหนูเพิ่งหล่นพอดีเลยเอือ
เป็นสกุชี่ฟันนะคะของ Cutie Creative
นี่ พี่ฟิล์มฟันหนูหักอยู่พอดีเลยเอาไปใส่ได้ไหม
ถ้าน้องฟิวยัดเข้าก็ใส่ได้เลยพี่ไม่ว่า นี่ เฮ้ยมัน slow มันเบามากเลยนะคะ นี่นะคะแพ็กเกจด้านหน้าค่ะก็จะมีเป็นรูปแปรงสีฟันนะคะแล้วก็
ค่ะ
ตรงนี้จะเขียนว่า Cutie Creative ค่ะ
พี่ฟิล์มตรงนี้มียาสีฟันด้วย
ใช่แล้วก็ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะจะเป็นสติกเกอร์สีทองเขียนว่า Cutie Creative ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือด้านหลังนะคะ ก็ตรงนี้จะเขียนว่า do not eat แล้วก็ตรงนี้นะจะเขียนว่า Cutie Creative ค่ะ
ค่ะ
Cutie Creative ก็ได้ทำออกมาอีกแล้วนะ เป็นสกุชี่น้องฟันน้ำนมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่แล้วเขาก็มีผมด้วยผมเขาก็จะเป็นแบบว่า
สีฟ้า
สีฟ้ากับชมพูคือยาสีฟันนะน้องฟิล
น้องฟิวก็กำลังจะพูดเหมือนกัน ว่านั่นคือไปฟัน
นี่พี่ว่าเรามาแกะกันดีกว่าเพราะเราอยากเล่นมาก
ค่ะ
แกะกันเลย นี่คือสกุชี่ตัวใหม่ของ
ค่ะ
Cutie Creative เลยนะ
เอือก ว่า แล้วค่อยๆ
กลิ่นมันเย็นๆนะเย็นเหมือนแป้งเย็นเลยอะ
ยาสีฟัน กลิ่นยาสีฟัน
กลิ่นมิ้นท์ว่ะ กลิ่นเขานะคะจะเหมือนเป็นแป้งเย็นของเด็กนะ
ค่ะ
คือมันก็แบบพวกคอเกตอะไรอย่างงี้แปรงฟันแล้วมันเย็นๆฟัน
ดึงดึงดึงเดินได้
ก็คือแบบว่ามันจะเหมือนทั้งแป้งเย็นแล้วก็ยาสีฟันนะคะ
ค่ะ
คือได้ทั้งสองอย่างแหละ
ดึง
แต่คือเขาสโลว์มาก
ที่เป็นตัวนี้เหมือนขาเขาเลย
ใช
เหมือน่ในการ์ตูนเขาจะเดินอย่างนี้นะอะดึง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 
สกุชี่ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นสี
สีขาวค่ะ
แล้วก็เป็นสกุชี่ชิ้นแรกนะคะที่เป็นรูปฟันใช่ไหมฟิว
ใช่ค่ะเป็นฟัน
ใช่เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากเลยนะแต่ก็น่ารักแล้วก็ slow กลิ่นก็หอมนะคะของ Cutie Creative เดี๋ยวเรามาดูกันแบบใกล้ๆเลยไหมน้องฟิว
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะนี่นะคะคือตัวสกุชี่ค่ะนี่ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ รูปร่างเขาก็จะเป็นรูปฟันสีขาวใช่ไหมฟิว
ใช่ค่ะ
และส่วนด้านบนนี้จะเป็น
น่าจะเป็นยาสีฟันเนอะเป็นผม
พี่ว่ายาสีฟันเลยแหละใช่ไหมโอ้โหเสยข้างปิ้วก็จะมีเป็นสีชมพูสีฟ้าสีขาว
ค่ะ <laughs> ค่ะ
แล้วก็ด้านบนตรงนี้จะเป็นลายเส้นนะคะเขียนว่า เขียนว่า
คิดว่าอะไรอะ
Cutie Creative นะคะ
โอ้
และหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบไหนน้องฟิว
มันแบบหน้าเขาเป็นยิ้มยิ้มแล้วก็มีวับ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 
แล้วก็จะมีดาว ใช่วิบวับวับก็คือดาวสีเหลืองทั้งหมด2อันนะ
ค่ะ
ด้านหลังก็จะเป็นสีขาวเรียบๆเลย
นี่เลยค่ะ นี่นะคะคือสกุชี่ฟันค่ะที่น่ารักมากเลยนะคะอันนี้เลยฟันสองซี่
ใช่แล้วค่ะนี่ฟันฟันฟัน
ฟัน
เดี๋ยวเรามาบีบกันเลยน้องฟิว
นี่ลายเส้นตรงนี้
อุ้ยฟิล์มลองบีบแล้วคือ slow มากเลยน้องฟิว
เท่านี้เลยไหม
เป็นสกุชี่ที่น่ารักนุ่ม slow มากเลยนะคะ
ค่ะนี
แล้วก็มี่ที่ seiyashop.com
ค่ะ
ฟิล์มชอบอ่ะแต่ว่าตอนบีบคือมันจะพอดีมือตรงที่ว่านี่เห็นไหมนิ้วกลางสอดไว้แล้วก็
นิ้วกลางบี
ท่ากับมือพอดีเลย
พี่ฟิล์ม slow ไหมสกุชี่ฟัน
slow มากเลยน้องฟิวดูสิ นี่คือความ slow ของเขา
แตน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 
นี่นะคะคือสกุชี่น้องฟันนะคะของ
ฟัน
Cutie Creative ค่ะ
นี่นะคะ
เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากเลยใช่ไหมน้องฟิว
ค่ะน้องฟิวก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ใช่แล้วฟันขาวมากเลยเนาะ
เขาแบบใสกริ้ง
ใสกิ้ง น่ารักมากเลยนะแล้วฟิล์มฟิวก็ชอบมากเลยคือนุ่ม slow กลิ่นหอมมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กลิ่นหอมแบบเย็นๆด้วยนะ
เย็นเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดให้พี่ฟิล์มกับน้องฟิวด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของฟิล์มฟิวค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ในที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย